ครับวันนี้เรามา challenge นะครับ ยิง 5 นัด 10 วินะครับผมไปเจอ TikTok ของพี่นิววงศกรนะครับ ก็เรามา challenge กันในระยะ 25 เมตรนะครับ 5 นัด 10 วิครับ พร้อมครับ
Load and ready make safe. Ready up. เวลา 8.96 วินาที
เดี๋ยวไปตรวจเป้านะครับ ไป 5 นัด 10 วิระยะ 25 เมตรนะครับ ติดเส้นนะฮะ มีเขม่าติดเส้นนะครับ เต็มครับ